โอเคนะครับก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับตอนนี้อยู่ผม Mansum Gamer TV นะครับในเกม Office Horror Story นะครับใน part ที่ 4 หรือเปล่าวะน่าจะ 4 นะครับก็ ห่างหายกันไปนานเลยนะครับกับเกมนี้มัวแต่ไปเล่นเกมนั้นเกมนี้อะไรหลายอย่างอยู่นะครับโอเคก็โอ้โห อีกนานเลยนะกว่าจะจบโอเค 8 ก็ จาก part ที่แล้วนะครับเราก็ได้เจอพี่เลื่อยอยู่ เต็มบันไดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไป ฆ่าพี่เลื่อยกันครับ โอเครอเกมโหลดก่อนนะครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอเค พี่เลื่อยพี่เลื่อยเฮ้ยพี่เลื่อยพี่เลื่อย พอพี่เลื่อยเขามาตรงนี้นะเขาจะบัก โอเคเขาบักจริงๆด้วยนะ แต่ว่าก่อนอื่น <laughs> ผมขอเพิ่มแสงหน่อยนะมองไม่เห็นเลยโอเคเขายังชั่วนะพี่เลื่อย บักเหรอบักเหรอบักนี่ก็เสร็จผมดิ บักบักบัก เฮ้ย เอาทำไมไม่ตายอ่ะ พี่เลื่อยตายสักทีดิ โอเคพี่เลื่อยตัวนี้นะเขาตายรอบสองแล้วนะ ก็ มีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกไหม ไม่มีแล้วเหรอ อะไรกันไม่มีแล้ว แสดงว่าเราต้องลงไปชั้นใต้ดินครับ โอ้ย นิ้วชาไปหมดแล้วนะครับ อ่ะเราต้องลงไปชั้นใต้ดินใช่ไหม ชั้นล่างสุดอุ้ย ตกใจ ตกใจพี่เลื่อยทำผมตกใจเหรอ ทำผมตกใจเหรอทำผมตกใจทำผมตกใจเหรอผมไม่กลัวนะทำผมตกใจเหรอโอ้โหตายเลยโอเค แล้วก็ เปิดประตูคงไม่มีนะ โอเค เข้าไปกันเลย โอเคตรงนี้ก็น่าจะเปิดได้แล้วนะครับ โอเคไปเปิดประตูหลังสุดกันอยู่อ้าวล็อกเหรอ ล็อก ล็อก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  โอเคเยี่ยมเลยโอ้โห มีหมูตอนตัวหนึ่งอยู่ข้างใน กำลังทำอะไรสักอย่าง เลื่อยเลื่อยผมไม่โดนหรอก โดนแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อเลือดเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะค่อยยังชั่วหน่อย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ CPU เหรอ โอ้ทำไมมันวาง ระเนระนาดอย่างเงี้ย โอเค ล็อกเหรอ กุญแจอีกแล้วเหรอ เกมนี้แม่งหากุญแจทั้งเกมเลยวะ กุญแจอยู่ไหนกุญแจ ชักโครกมีกุญแจไหม ไม่มี โอเค ในห้องนี้ไม่มีกุญแจ หากุญแจต่อไป กุญแจ ห้องเนี้ยเข้าได้ยัง เข้าไม่ได้โอเคเดี๋ยวเราจะหากุญแจกันนะครับ กุญแจอยู่ไหน ห้องนี้มีพี่เลื่อยไหมโอ้โห มึงฟื้นแล้วเหรอ หนที่แล้วกูยังเห็นมึงตายอยู่เลยไม่ใช่เหรอหัวมึงขาด หรือว่าคนละตัวกัน โอ้อ้าว อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรตายได้ไงโดนทีเดียวเองนะ โดนทีเดียวเองนะตายได้ไงอ่ะ หรือว่าตัวนี้จะแรงเยอะฮ่อ ฮ่อ ผมไม่เลื่อยมันแรงเนาะ โอ้เฮ้ย เฮ้ยทำไมเลื่อยมันแรงยังอ่ะ ปกติโดน แค่2ทีไม่น่าจะตายนี่หว่าโอเคเดี๋ยวเราต้องระวังตัวให้มากเลยนะ โอเคไม่โดนไม่โดนไม่โดน ไม่โดนโดน เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยากขึ้นเรื่อยๆนะ มันยากขึ้นเรื่อยๆนะโอเคตายแล้ว เดี๋ยวเรารอ regen เลือดก่อนนะครับ regen เลือดก่อนให้เลือดได้101ก่อนไม่งั้นไม่ไหวนะครับเราสู้มันไม่ได้แน่ โอเค44 45 46ยังคงยืนนิ่งนะครับ โอเคเดี๋ยว ลุยเลยหรือเปล่าอ่ะลุยเลยแล้วกันนะครับโย ฮึบ ถอยมานะครับแล้วก็ จัดการแล้วก็ถอยโอ้โหไม่รอดโอ้โหโดนอีกทีเดียวตายแน่เลยวะตายแน่เลยวะ ถอยสุดแล้ว ตั้งแต่เล่นมายังไม่ตายเอาไหมมาคลิปนี้ตายบ่อยจังโอเค เราจะไม่ยอม เราจะไม่ยอมให้หมูตอนนี้ทำร้ายเรา แหมไม่เข้ามาในห้องมันไม่สู้ด้วยนะครับ โอเคเราไม่โดนตีด้วย ฮ่าฮ่าฮ่าทีนี้ เราก็มีเลือดพอที่จะไปสู้กับไอ้นั่นแล้ว เป็นอย่างที่คิดนะไอ้เลื่อยตัวที่มันตายมันตื่นขึ้นมานะผมก็ไม่เข้าใจว่าหัวมันขาดแล้วมันจะตื่นขึ้นมาได้ยังไง อ่ะกุญแจนะหาง่ายๆเลย อ้าวไม่เก็บไม่ได้อ่ะ กุญแจ โอเคต้องกดหลายๆที <laughs> กุญแจบ้าเลยว่ากดหลายๆที โอเคไม่เจออะไรนะ โอเคเจอเลื่อยไหมไม่เจอ อันนี้นับน่าจะเปิดได้ละ โอเค โอ้โหมีรูด้วยนะ <laughs> มีรู โอ้โหมึง ฮึบโอ้โหโดนได้ไงโดนได้ไง เดี๋ยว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 อย่าอย่าอย่า อย่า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 มันไม่ดีมันไม่ดีอย่าอย่าอย่ามันไม่ดีมันไม่ดีมันไม่ดี อะไรวะ ตายอีกแล้ว แม่งก็มาเริ่มตรงนี้ใหม่เว้ย เกมมันอะไรกันวะ โอ้โหต้องมาเริ่มตรงนี้ใหม่อีกแล้วนะครับ ฮึบโอเค โอเคไม่โดนไม่โดนไม่โดน เฮ้ย เกมมันอะไรก็ไม่รู้นะครับ จริงๆมันน่าจะจริงๆเราเปิดประตูไขกุญแจออกไปนะครับมันน่าจะ save ให้เรานะครับอันนี้มันกลับไม่ save ให้เราเว้ย เว้ยใช่ป่ะมันไม่ save ให้เราใช่ป่ะ มันไม่ save ให้เราใช่ป่ะ โอ้โหโดนได้ไงวะ โดนได้ไงวะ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 โอเค ตรงนี้นับก็จะมีกุญแจ แงบ แล้วก็เปิดไป โอเคเราจะไปอย่างว่องไวเลยนะครับเราเสียเวลากับตรงนี้มานานมากเลยนะครับ เราต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ที่ทำงานสยองขวัญ ยอกฮึบ โอ้ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก ฮึบไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก โอเคไม่โดนไม่โดนไม่โดน ฮ่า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  คุกเข่าเลยนะ <laughs> คุกเข่าต่อหน้าเรา เจ้าทำดีแล้วล่ะ ไปไหนต่อไปนี้ต่อนะครับ แงด โอเคไม่มีไอ้อ้วนนะครับ เราก็จะมาเล่นเกมคอมพิวเตอร์กัน ในนี้มีอะไรไหมไม่มี ทำไมมันมี ห้องส้วมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยฮ่าฮ่าฮ่าข้าไม่กลัวอะไรต่อไปแล้ว ข้ามีขวานอันใหม่ มีอะไรเก็บไหมเนี่ยไม่มีเหรอไม่มีจริงๆเหรอ เรามาที่นี่เพื่อมาเอาขวานเนี่ยนะ โอเคเดี๋ยวเวลาทดลองใช้ขวานอันใหม่แล้วนะยอกเจ้าจะมาเป็นหนูทดลองรายแรกของข้า ของข้าของข้าของข้าฮึบโอเคไม่โดน ไม่โดนไม่โดนไม่โดนฮึบ โอเคก็ ผมว่าก็ไม่ค่อยแรงนะ ก็งั้นๆอ่ะ เนาะ โอเคแล้วเราจะไปไหนอ่ะ โอ้โหมีอีกเหรอ มีอีกเหรอ มีอีกเหรอ มีอีกเหรอมีอีกเหรอมีอีกเหรอโอ้โหโดนได้ไงวะ อย่าให้โดนอีกนะโดนอีกตายแน่ เมื่อไรจะตายโอเคตายแล้วนะ ทีนี้เราก็จะไปเปิดประตู ไม่มีไหมโอเคไม่มี ระแวงหลังนะ เอาล็อกอีกเหรอ ล็อกเหรอแล้ว ล็อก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 โอเค ทีนี้นะครับ <laughs> เราก็จะไปดูผลงานของเรานะครับ ถามว่าผลงานอะไรมาดูกันนะครับ ว่าอ้าวกระดาษหายเฮ้ยกระดาษหายไปไหนอะ อุตส่าห์สลักชื่อเอาไว้อย่างดิบ <laughs> สดิบสดีเลยนะครับใน part ที่แล้ว ที่สลักไว้ว่า Mansum Gamer TV ได้มาเยือนยังที่แห่งนี้ โอ้โหอุตส่าห์สลักชื่อไว้สดิบสดีเลยนะครับ พอมาดูอีกทีหายไปแล้ว แล้วเราต้องไปไหนอะ ไปไหนมันยังไม่ save ให้เราเลย มันยังไม่ save ให้เราเลย โอเคมันน่าจะ save ให้เราแล้วนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ คลิปมันจะสั้นไปไหมเนี่ยจริงๆผมอัดไป2เกมแล้วนะครับก็ตอนนี้เล่นเกมจนนิ้วชาแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับก็ ใน part ต่อไปจะหลอนแค่ไหนนะครับรอติดตามชมได้เลยนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย